สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยในรายการเส้นทางนักขายเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์สองทุ่มครึ่งหรือสามทุ่มครึ่งอย่าไปไหนครับอยู่กับ Nation Channel พบกับผมดรสุรชัยโคสิตประวรชัยหนึ่งชั่วโมงเต็มจากนี้ไปครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของงานขายเราขายความคิดเราขายความสำเร็จครับแต่ตอนนี้เรามาติดตามชมกันก่อนว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวในแวดวงนักขายอย่างไรบ้างในช่วงข่าวนักขายเชิญชมครับ
ช่วงข่าวนักขาย สนับสนุนโดย บริษัทสำเร็จ ดอทคอม จำกัด และหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือน
บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนนำโดยคุณสุขเทพจันทร์ศรีชวลาประธานกรรมการบริหารและกรรมการผู้จัดการจัดงานแถลงข่าวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดตัวแอปพลิเคชันมิตรแท้นำเทคโนโลยีด้านไอทีเข้ามาช่วยเพิ่มศักยภาพและการดำเนินธุรกิจและการให้ความสำคัญทั้งตัวแทนและลูกค้าที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดเกิดความประทับใจในสินค้าและบริการพร้อมจัดงานประกาศมอบรางวัลคุณวุฒิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ภายใต้ชื่องานมิตรแท้ตัวจริงเลียวมิตรแท้ภายในงานมีการบรรยายพิเศษสร้างแรงบันดาลใจเลียวมิตรแท้พาวเวอร์โดยอาจารย์สุภกิจรุ่งโรจน์ต่อด้วยมิตรแท้แสดงพลังนำโดยสรศักดิ์พิจเจริญสายทองรองกรรมการผู้จัดการอาวุโส พร้อมพิธีมอบรางวัลคุณวุฒิมิตรแท้ดีเด่นมิตรแท้มือใหม่มิตรแท้มืออาชีพและพิธีประกาศมอบรางวัลคุณวุฒิมิตรแท้อวอร์ด สองพันสิบสาม ส่งท้ายกับการแสดงคอนเสิร์ตแคทริยาอิงลิชและคอนเสิร์ตลูกทุ่งสวยที่สุดของประเทศไทยก๊อตจักรพันธ์ บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนจัดพิธีสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเพื่อเสริมสิริมงคลนำโดยนายโพธิพงษ์ล่ำซำประธานกรรมการและนายสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารพร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงานจัดพิธีสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งเกาะผู่โถสารมณฑลเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนพร้อมชมการแสดงเชิดมังกรเมืองไทยประกันชีวิตโดยได้รับเกียรติจากนางลัคนาณวิโรจน์รองประธานกรรมการอาวุโสบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดมาร่วมในพิธีเพื่อเสริมความสิริมงคลให้แก่ผู้บริหารและพนักงานทุกคนทั้งนี้บริษัทมุ่งดำเนินงานด้วยคุณธรรมบริษัทภิบาลตลอดจนจริยธรรมที่ดีและคงรักษาความเป็นผู้นำในธุรกิจที่มั่นคงแข็งแกร่งต่อไปณบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน บริษัท เอ ไอ เอ จำกัดนำโดยคุณสุรินทร์จันทร์ชลอประธานเครือเหรียญทองสามพร้อมคณะผู้บริหารจัดงานมอบรางวัลคุณวุฒิประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก of the Year ในครั้งนี้มีผู้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจำนวนมากทั้งในระดับผู้จัดการระดับผู้จัดการใหม่ระดับตัวแทนและการเลื่อนตำแหน่งผู้อำนวยการภาคอาวุโส เอส ดี ดี ผู้จัดการภาค ดี เอ็ม ผู้จัดการหน่วย ยู เอ็ม ผู้ช่วยผู้จัดการหน่วย เอ ยู เอ็ม เพื่อยกย่องการเชิดชูเกียรติให้กับกำลังใจในการทำงานในปีต่อไปครับ บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตจำกัดมหาชน นำโดยคุณไมค์แพ็กตัน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร พร้อมคณะผู้บริหารและพนักงาน เปิดตัวรถตู้ เอฟ ดับเบิลยู ดี Help พี ดับเบิลยู ดี เพื่อให้บริการรับส่งคนพิการที่ไม่สะดวกในการโดยสารรถประจำทาง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งจะให้บริการแก่ผู้พิการที่ต้องการเดินทางภายในกรุงเทพ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยเริ่มให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้คนพิการสามารถใช้โทรศัพท์เพื่อขอใช้บริการได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หก สาม สอง หก ศูนย์ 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 โครงการจัดรถรับส่งคนพิการนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อสนับสนุนการเดินทางของคนพิการครับ
Okay, the, the work began by trying to make more companies aware of the opportunity to employ disabled people.
สิ่งที่บริษัทได้จัดทำในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าบริษัทอยากจะตระหนักถึงความสำคัญของคนพิการในประเทศไทยที่มีอยู่นะคะ
There are two million disabled people in Thailand, and they can make a massive contribution to a company.
ก็มีคนพิการถึง สอง ล้านคนในประเทศไทยนะคะ แล้วก็เขาสามารถที่จะสร้างความแตกต่างให้กับสังคมไทยได้อย่างมากอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ เอฟ ดับเบิลยู ดี อยากจะให้ความสำคัญ
At F W D, we employ a number of disabled people, and their commitment to the job is teaching us how to solve problems in the business.
สิ่งที่ เอฟ ดับเบิลยู ดี นะคะจ้างงานคนพิการก็เพื่อว่าให้คน F คนคนพิการได้ช่วยแล้วก็เป็นกำลังใจสร้างความแข็งแกร่งให้กับคนทำงานใน เอฟ ดับเบิลยู ดี ด้วยเหมือนกัน
We're so grateful to the Father and the Redemptorist organization for making us much more aware of the contribution we can make to the disabled.
รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนพระมหาพระมหาไถ่นี้นะคะที่ได้ช่วยเหลือคนพิการแล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของ เอฟ ดับเบิลยู ดี ด้วยกันค่ะ
As you can see, today we have a whole team committed to coming and sharing their time with disabled people.
และวันนี้นะคะเราก็ได้มีโอกาสได้ร่วมกับพนักงานทั้งหมดนะคะแล้วก็มาร่วมใช้ในวันนี้กับคนพิการตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
And today we help some less fortunate people with some brand new wheelchairs.
และเราก็ได้ให้ brand new chair wheelchair นะคะก็คือ wheelchair กับคนที่ต้องการเป็นพิเศษนะคะทางบริษัทก็ได้มอบตรงนี้ให้กับคนที่ต้องการไป
But I'd also like to make you aware of a service we're offering in Bangkok.
แต่ก็อย่างหนึ่งนะคะที่อยากจะเน้นนะคะก็คืออยากจะให้เน้นถึงพูดถึงในแง่ของบริการรถแวนที่เรามีของบริษัทนะคะ
We have a van that we converted to help our disabled people around for the events that we run.
รถแวนอันนี้นะคะก็จะเป็นรถแวนที่เราช่วยคนพิการนะคะไม่ใช่เพียงแต่ในบริษัทเท่านั้นแต่สำหรับคนในประเทศไทยที่ต้องการใช้ service ตรงนี้
But the team said it'll be not used between nine o'clock and five o'clock. Why don't we allow people dis- that are disabled in Bangkok to use it?
แล้วก็เราก็พยายามที่จะใช้รถตู้นี้ให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่เพียงแต่ใช้ เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นเท่านั้นนะคะแต่พยายามที่จะให้กับสังคมไทยแล้วก็คนที่พิการคนอื่นๆได้ใช้บริการรถคันนี้เมื่อรถว่างด้วยค่ะ